วันเสาร์เหงาได้ไง มื้อนี้ข้อยก็พู้นล่ะ ออกท่งออกท่าไปหาบักหุ่งมาตำกินจ้าทุกคน โอ้ย เบิ่งพู้น หน่วยบักหุ่งก็เป็นตาฮักเป็นตาหอม ได้บักหุ่งมาแล้วข้อยก็สิมาล้างบัดนี้ ล้างเสร็จแล้วข้อยก็สิมาฝาน มาปอกเปลือก มาสับเนาะบัดนี้ เออ ข้อยก็มี <laughs> ลูกมือเนาะจ้ามื้อนี้ <laughs> ก็คือพ่อใหญ่หงวนของเรานั่นเอง มื้อนี้ก็สิมาทำการปรุงส้มตำกันที่เถียงนาน้อยคอยรัก อันข้อยกับพ่อใหญ่หงวนก็เออ งุงงางงงางกันอยู่สองคนนั่นล่ะ เออ นั่นเบิ่งท่านั่งปอกบักหุ่งข้อย คือท่าขี้ขะด่าง โอ๊ย <laughs> ข้อยก็งึดหลาย <laughs> ข้อยก็สับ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 บักหุ่งท่าเพิ่นเนาะ เพราะมื้อนี้พ่อใหญ่หงวนเพิ่นสิมาตำจ้า เพิ่นสิตำแซ่บแซ่บเพิ่นว่า เออ ข้อยก็ให้โอกาสเพิ่น เออ จัดไปลูกพี่ ข้อยก็สับบักหุ่งสับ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  ทั้งสับทั้งข้อยก็สิลุกมาถ่ายเนาะบัดนี้ เออ พ่อใหญ่หงวนเลาก็จัดแจงไปติล่ะพี่น้อง เออ
ภาพเลยมีฮอตมีฮอตตีนมีฮอตยังเลยเดี๋ยว ได้ยังนี่ โอ้ โอ้
สองจะเป็น
ส
ตรงนี้นี่
ได้สกปรกแห้งวะ
เตียงนะ
รถไฟกับหมูเยจีมันเป็นอย่างเออ
เอาโต๊ะนี่นะเตียงนี่นี่มาทำที่เตียง
อุ๊ย
หลังจากงงงางงงางกันอยู่สองคน เออ เราก็มีความคิดว่า เออ เราก็บ่เป็นนั่งตำดีดี เราสิมาหยองญ้อเฮ็ดอยู่เฮ็ดหยัง <laughs> บัดทีนี้ก็เลย เออ ได้พากันย้ายสำมะโนครัวขึ้นไปอยู่หม้องเตียงบัดนี้ อ้าว ทุกคน หลังจากนั้นข้อยกับพ่อใหญ่หงวนก็เออ มาจัดแจงแต่งเมี้ยน เออ เพื่อสิทำการตำส้มบักหุ่งมื้อนี้ ตั้งใจว่าสิตำให้แซ่บที่สุดเท่าที่สิเคย <laughs> เฮ็ดส้มบักหุ่งมาน่ะ เออ ข้อยก็ฝาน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 บักหุ่งไป เออ ข้อยก็ฝานไป ก็ทั้งอัดคลิปไปบัดนี้ เออ พ่อใหญ่หงวนเลาก็เตรียมเครื่องเตรียมหยังของเลาเรียบร้อยแล้วล่ะ เออ ก็พร้อมแล้วสำหรับการตำ เลาว่า ข้อยก็ว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ท่าก่อน ข้อยยังฝานบักหุ่งบ่ทันแล้ว ข้อยสิต้องไป อั่น ถ่ายตอนเจ้าทำการปรุงนำ เออ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ข้อยก็รอเลาไว้ เออ เลาก็ตำบักพริกหนีจากข้อยมา ข้อยก็ได้แต่ร้องว่าเดี๋ยวท่าข้อยก่อน
กองเซียนกองซี
คันอยากให้แซ่บก็ต้อง ก็ต้องเอาเครื่องปรุงใส่ก่อน
ต้องแตะกับเดือดแล้วว่าครั้งนี้ต่อ
วางสั่นบ่
เสียงซาวอันแทรกก็สิหลายแหน่เด้อทุกคน เพราะว่าคนอยู่นี่หลายแรงจ้า
แล้วก็เออปลาแดกใส่ลงไป
น้ำตาลน้ำตาลสมหง
เด้อก็ได้กินก็ได้มาขอนี่เนี่ย
ปลาแดกกับซีซอน
ต้องสดเครื่องก่อน
สดของนัวนี่ต้องใส่หลายๆของนัวนี่อย่างหน่อย
เราจะใส่ลายเกิด กินแต่มันยัง
ของนัวนี่ใส่จักหาซ้อนนะครับเด้อนี่
ว่าว่าถ้าว่าช้อนช้อนเครื่องไหนนัวแล้ว
จังแซ่บ
ช้อนหนึ่ง
อยากเห็นหน้าคนต่ำก่อน
ยังนัวลายกับใส่ใส่ลายเอา
โอ้ มาทายกันเว้ยน้ำตาลลงไป
กับตาไหม
มะเขือเทศ
ใส่ลงไปพี่น้อง ยกยก กระเป๋า
เกลือติดสามหน่วย
เนี่ยอีกคืนนี้ใส่
ใส่ยังใส่ใส่ว่าเกลือคืน
ใส่ปะใส่เนาะ
แต่นี่มีเกลือดีหน่อย
เกลือดีนะ ใส่เกลือดีจักสองหน่วย
บ่มีมีหน่วยเดียว
ให้มันนัวใส่กัน อันนี้ก็
หนวดเราที่หนวด
ลวก
นี่สภาพ
เออ
เออวันเขาก็เป็นไทยอยู่ในนี้กินอยู่ในนี้
มองนี้เป็นแรงคอนเทนต์บ่ อุ้ย
อ๋อคือกันน้องรถในตอนนี้ใหม่ได้กินซอยจุมาทีเดียว
เสร็จแล้วเอาของใส่
มาตอนนี้มันมันแดงคือคือหลับนี้
อ๋อ เดี๋ยวอยากเห็นคนต่ำมันเพื่อนคอมเมนต์มาไว้ ฮะ
บ่มีดอกคอยนี่ล่ะอยากเห็นคนตั้ง
อย่าตายนะคนต่ำแต่เขาเห็น
แล้วก็เกินจีเลยเนาะเออเต็มกกลูก ละครเรื่องนี้
ก็จั่วพี่น้องจั่ว
เด้อ
นะครับยังยังหนด ยังโป๊ะลงได้ว่ะ กินดิบนี่แหละไปทานลองมึง
มันจะได้หอมตุ่มเลยนี่
ลองมึงเนี่ยว่ากินดิบนี่ มันนั่นมันนั่น ว่ากินดิบเลยกินไว้เป็น
อาเซียมันขึ้นมา
ลองลองลอง
โอเค
มันเปลี่ยนกันใส่น้ำปลาใส่
จีบภาษา อืมแซ่บแล้วล่ะ แซ่บวะแซ่บแล้วหวานของของหวาน
เกิดไปไหนมา
อย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าว่ามีหมูกินหลายๆ คืออยากคืออยาก เอากูเลี้ยงจ้าบอกเนี่ย อย่าจิ้ม อย่าว่าเหรอ
เยี่ยมพี่น้องครับเพชรกับเพชรฮอนฮอนเนื้อกระแตก โอ้ย
สุดๆ เป็นยังไงสู่ใต้
ลงมาพี่น้องเอ้ยเนี่ยผม